สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรื่องเล่าเอาม่วนนะครับ ก็ถ่ายทำ ณ สถานที่เดิมมาทั้งหมด 147 ครั้งแล้วนะครับ เฮาก็ยังบ่ไปไหนนะครับ
เรารักถิ่นฐาน รักถิ่นฐานครับ
<laughs> อาจารย์จืดนะครับ นี่ ปีเสียนะครับ
ครับ
โอ้ งามเลย เอาลูกไหนมานะครับ
อ๋อ อันนี้ปู๋จามาครับ มีของฟรีบ่มีในโลกครับ
แกจะขอสักอันสักตั๋วนะครับ
ครับ
วันนี้หันมีรูปฤๅษีกับปีเสียนี่เกี่ยวข้องกั๋นก่อครับ
อันนี้บ่ใจ้ฤๅษีนะครับ แต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าท่านเป๋นใผ
อ๋อ วันนี้จะเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับรูปนี้
อ๋อ บ่ใจ้ บ่เกี่ยวกับปีเสียเนาะ
แต่นี่อันนี้เป๋นพร็อพทำให้มันดูสวยงามหน่อย
อ๋อ เอามาตกแต่งไงนะครับเนาะ
สวยงามสิ
ครับ วันนี้ก็จะเป๋นเรื่องเกี่ยวกับ บ่ใจ้ฤๅษีนะครับ ให้ท่านดูในภาพ
เดี๋ยวจะอธิบายว่าท่านเป๋นใผนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวนิมนต์ นิมนต์มาเชิญอาจารย์จืด สาธยายเลยครับ ที่มาที่ไป
โอเคก่อนนะครับ ก่อนที่จะเล่าถึงเรื่องราวท่านเนี่ย ผมต้องถามอาจารย์วสันต์ก่อน ว่าเกิดมาในชีวิตอาจารย์วสันต์เนี่ย เกยสมหวังอะหยังพ่องก่อ
ก็มีพ่องบ่มีพ่องครับ
แล้วเกยผิดหวังพ่องก่อ
เออ มีเหมือนกั๋นครับผม
แน่นอนเนาะ เวลาคนเฮาสมหวัง เฮาก็ต้องมีความสุขเนาะ
เดือนไหนนี่จะผิดหวังสองเตื้อตลอด
อ๋อ อันนั้นผมก็ผิดหวังมาตลอดเหมือนกั๋นนะครับ แต่ว่าที่อู้ถึงความสมหวังความผิดหวังเนี่ยนะครับ มันก็เป๋นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอเนาะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยที่เจอกับความผิดหวังมักจะฮับบ่ได้เนาะ บางคนก็ถึงขนาดว่าคิดสั้นทำร้ายตัวเอง บางคนนอกเหนือจากทำร้ายตัวเองยังทำร้ายคนอื่นนะครับ แต่ก็มีบางท่านบางคนเหมือนกั๋นที่สามารถเปลี่ยนความผิดหวังเนี่ยไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่มันดีขึ้น
ยังไงครับ
วันนี้เฮาก็จะมาเล่าถึงบุคคลท่านนี้นะครับ ที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับ ท่านมีนามว่าเซียนแปะโค้
อ๋อ เซียนกะบ่ใจ้ฤๅษีเนาะ
ครับ บ่ใจ้ฤๅษีครับผม ซึ่งจากเรื่องราวในสัปดาห์ก่อนนะครับ
อันนั้นเป๋น
ที่เฮาเล่าเรื่องของเซียนของจีน
เซียน
ก็คือท่านลื่อตงปิง
แม่น
ทีนี้ก็มี FC ถามหลังไมค์ว่า เอ๊ะ และในประเทศไทยเฮาเนี่ยมีเซียนก่อนะครับ ก็เลยก็ต้องบอกว่ามีนะครับ
แต่บ่ใจ้ฤๅษี เป๋นเซียน
เป๋นเซียนนะครับ เพราะว่าเฮาต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยเฮาเนี่ยเป๋นประเทศที่มีความเจริญทางด้านศาสนาเนาะ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ประเทศไทยเฮาเนี่ยหื้อสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนากับทุกคนเนาะนะครับ โดยเฉพาะพระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ วันนี้เฮาก็จะเลยมาอู้ถึงในเรื่องของเซียนท่านนี้นะครับ ซึ่งเป๋นบุคคลที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ แต่เพียงแต่ว่าที่มาที่ไปของท่านเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแต่เริ่ม
ครับ
นะครับ วันนี้เรื่องเล่าเอาม่วนของเฮานะครับ จะมาเจอกันในตำนานตอนที่ชื่อว่าตำนานเซียนแปะโค้
เซียนแปะโค้
นะครับ เริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เซียนแปะโค้เนี่ยนะครับ เป๋นใผ ก็ต้องบอกว่าท่านเป๋นคนเชื้อสายจีน เกิดที่ประเทศจีนนะครับ นามเดิมของท่านคือเอี้ยะฮง แซ่เล้านะครับ ก็เป๋นคนจีนเชื้อสายแต้จิ๋วนะครับ อยู่ที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ท่านเกิดในยุคประมาณ ถ้าตี๋เทียบกับประเทศไทยก็ประมาณช่วงปลายๆ รัชกาลที่ 4 นะครับ สมัยนั้นที่ท่านเกิดขึ้นมาก็อย่างว่าเมืองจีนน่ะ <coughs> มันเป๋นแผ่นดินที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่เนาะ คนอยู่กั๋นเยอะแยะมากมาย ก๋านอยู่ก๋านใช้ชีวิตบางคนก็มีความเป๋นอยู่ที่ลำบาก ท่านก็เป๋นหนึ่งบุคคลในนั้นที่ประสบความยากลำบากมาตั้งแต่เด็ก ด้วยความยากลำบากเนี่ยมันก็เป๋นแรงผลักดันนะครับ ทำให้ท่านเนี่ยต้องออกจากบ้านเมืองของท่าน เพื่อแสวงหาในเรื่องของความ ไปเอาความสำเร็จในชีวิต และจะได้หาในเรื่องของรายได้มาจุนเจือครอบครัว ท่านก็เลยตัดสินใจเดินทางออกจากบ้านเกิดตั้งแต่ท่านอายุได้ 13 ปีนะครับ การเดินทางสมัยก่อนคงฮู้เนาะว่า <coughs> มันบ่ได้มี <coughs> เครื่องบินเหมือนปัจจุบัน การเดินทางที่เป็นหลักๆ ก็คือเดินทางด้วยทางเรือสำเภา ท่านก็นั่งเรือสำเภารอนแรมมานะครับ จากประเทศจีนมาสู่ประเทศไทยนะครับ พอมาถึงก็เหมือนกับที่เฮาเคยได้ยินนะ คนจีนมาทำงานในเมืองไทย เริ่มต้นก็มีเสื่อผืนหมอนใบ ท่านก็มาแบบนั้นเองนะครับ ก็มาเริ่มต้นมาเป็นกรรมกร รับจ้างแบกหาม ต่อมาท่านก็มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานเป็นลูกจ้าง <coughs> นะครับ ในร้านค้าขายของแถวๆ ย่านเยาวราช
กรุงเทพ
นะครับ นะครับ ก็ใช้ชีวิตปกติ ทำงานมีความขยันขันแข็งหมั่นเพียร เป็นที่ชอบใจของเจ้านายเนาะ จนเจ้าของร้านหรือเจ้านายนะครับ แต่งตั้งนะ เลื่อนตำแหน่งให้เป็นหลงจู๊ของร้าน หลงจู๊ก็เอาง่ายๆ ก็เป็นเหมือนผู้จัดการร้านนะครับ ท่านก็ทำไปเรื่อยๆ <coughs> มาวันหนึ่งเนี่ยท่านได้คิดว่าการทำงานเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย โอเค มันอาจจะมีรายได้ที่มันมั่นคง แต่โอกาสที่จะร่ำรวยมันเป็นไปได้ยาก พอท่านคิดได้ท่านก็มองหาลู่ทางธุรกิจ ประกอบกับว่าเข้ามาในเมืองไทยพอสมควรแล้ว ก็พอมองออกว่า เอ๊ะ มันมีบางอาชีพที่คิดว่าตัวเองทำแล้วน่าจะประสบความสำเร็จ ท่านก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากจะออกไปประกอบอาชีพ ประกอบธุรกิจด้วยตัวเองนะครับ ก็คือไปทำสวนนะครับ ทำสวนทำไร่ ทำสวนผลไม้ แล้วก็มีปลูกพงปลูกผักตวย ก็พอมีไอเดียตรงเนี้ย ก็เลยไปขอลาออกกับเจ้าของนะครับ เจ้าของร้านที่เป็นลูกจ้าง ปรากฏว่าเจ้าของร้านบ่ยอมออก ด้วยความเสียดายเนาะ เพราะว่า <coughs> ท่านเป็นคนที่ทำงานดีนะครับ ท่านก็รบเร้าเจ้าของร้านไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนวันหนึ่งเจ้าของร้านอาจจะด้วยความรำคาญหรือความสงสาร ก็เลยอนุญาตให้ออกนะครับ แล้วก็มอบเงินมาหื้อแหมก้อนหนึ่ง เอาไว้เป็นทุนรอนในการตั้งต้นชีวิต ท่านก็เอาเงินที่ได้มาเนี่ยนะครับ ไปหาเช่าพื้นที่นะ เพื่อทำในเรื่องของสวนผลไม้กับทำสวนผักเนี่ยเนาะ บริเวณที่ท่านเอามาตั้งเนี่ย <coughs> ท่านไปหาเช่าพื้นที่อยู่บริเวณตลาดหัวตะเข้ แถวๆ แขวงลาดกระบัง เขตลาดกระบังกรุงเทพฯ นะครับ ซึ่งตอนนั้นสมัยนั้นมันก็บ่ใช่มีบ้านเรือน บ่ใช่เจริญนี้เนาะ <coughs> ท่านก็ทำอาชีพของท่านไป โดยท่านก็เช่าพื้นที่ของบุคคลอื่น ประกอบอาชีพสัมมาอาชีพ ก็ด้วยความขยันขันแข็งหมั่นเพียรของท่าน การทำอาชีพของท่านก็มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ทีนี้ไอ้ความที่ว่าท่านขยันขันแข็งเนาะ ผลงานเนี่ยมันก็ไปเข้าตากับเจ้าของสวนนะครับ เจ้าของสวนก็ เอ๊ะ มองแล้วดูแล้ว คนนี้มีแววนะครับ ประกอบว่าเจ้าของสวนมีลูกสาวด้วย จื้อนางมาลัย นางสาวมาลัยเนาะ ก็เลยว่า เอ๊ะ อยากได้ไอ้หนุ่มคนนี้มาเป็นลูกเขย เจ้าของสวนก็เลยไปทาบทามว่านะครับ สอบถามว่า เอ๊ะ ตกลงเนี่ยมาจากเมืองจีนน่ะ มีลูกมีเมียหรือยัง ก็ปรากฏว่าตางหนุ่มนะครับ เอี้ยะฮงเนี่ยก็บอกว่ายังบ่มี แล้วเจ้าของสวนก็พอว่าบ่มีก็ถามต่อ เอ๊ะ แล้วคิดจะมีกับเขาก่อ ท่านก็ว่าก็คิดจะมีเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันยังบ่ฮู้จักที่ไปคบหาไปพูดคุยกับใคร เจ้าของสวนก็เลยเข้าทางละ ก็เลยว่า อ่ะ เดี๋ยวจะแนะนำลูกสาวหื้อ ท่านก็ปลูกต้นรักกับนางสาวมาลัยเนาะ ก็มีความรักที่นะครับราบรื่นไปด้วยดี แต่วันหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดสิ่งที่บ่คาดฝันนะครับ ระหว่างที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกันราบรื่นเนี่ย ปรากฏว่ามีจดหมายมาจากเมืองจีน ก็คือเป็นจดหมายจากแม่ท่าน แจ้งข่าวกลับมาว่า ขอให้ท่านรีบกลับเดินทางกลับประเทศจีนด่วน เพราะว่าแม่ท่านเนี่ยได้หมั้นหมายผู้หญิงไว้คนหนึ่ง เพื่อจะให้ท่านแต่งงาน ทีเนี้ย <coughs> ท่านฮู้ ท่านก็ฮู้สึกบ่ดีเนาะ เพราะด้วยความว่าท่านมีคนฮักอยู่แล้ว แต่ความที่ว่าคนจีนสมัยก่อนเนี่ย เขามีความกตัญญูกับป้อแม่บรรพชนเนาะนะครับ ก็เลยบ่อยากจะทำให้ป้อแม่เสียใจ ก็เลยมาปรึกษากับนางสาวมาลัยว่า ตอนเนี้ยตางแม่ที่เมืองจีนน่ะ มีการเลือกคนไว้ให้เป็นเจ้าสาวละ แล้วเฮาจะทำอย่างไรดี ต่างคนก็ต่างร้องไห้ร้องห่ม แต่นางสาวมาลัยเนี่ย <coughs> เข้าใจว่าอย่างใดก็ควรป้อแม่สำคัญที่สุด ก็บอกว่าเธอก็กลับไปหาแม่เธอเถอะ ไปแต่งงานเถอะ เพราะว่าจะได้บ่ทำแม่เสียใจ ก็หลังจากนั้นก็ล่ำลานางสาวมาลัยนะครับ เดินทางกลับเมืองจีน แต่ด้วยความที่ว่าการเดินทางสมัยก่อนมันค่อนข้างจะยากลำบาก แล้วก็ใช้เวลานาน ปรากฏว่าพอไปถึงเมืองจีนเสร็จเนี่ยนะครับ ไปเจอแม่ท่าน แม่ท่านก็ตกใจ เอ้า มาได้ใด แล้วที่สำคัญแม่ท่านก็บอกว่า ผู้หญิงที่หาไว้เป็นเจ้าสาวเนี่ย เขารอบ่ได้ <coughs> เขาก็เลยขอถอนหมั้นไปละ พอท่านได้ฮู้เรื่อง เอ้า ผู้หญิงที่แม่เตรียมไว้หื้อถอนหมั้นไปละ ความว่าก็แอบรู้สึกดีใจเล็กๆ เนาะ เพราะว่าตัวเองก็บ่ได้มีความรู้สึกที่ดีกับผู้หญิงคนนี้ เพราะบ่ฮู้จักกันเลย แต่ความที่ว่า <coughs> เนื่องจากว่าจากบ้านไปหลายปีนะครับ <coughs> ก็เลยต้องอย่างใดจะมาปุ๊บปิ๊กปั๊บปั๊บมันก็บ่ได้เนาะ ก็เลยว่าถือโอกาสว่าอยู่ดูแลแม่แหมสัก 2-3 เดือน ค่อยปิ๊กเมืองไทย ก็หลังจากปรนนิบัติแม่ต่างๆ นะครับ แม่ก็เข้าใจว่าตัวเองไปทำบ่ถูกเนาะ ไปบังคับลูก และแถมผู้หญิงที่บังคับก็บ่เอาลูกตัวเอง ก็เลยบ่กล้าที่จะไปรบเร้าเรื่องการแต่งงาน ท่านก็ปอดูแลแม่ได้สัก 2-3 เดือน ก็เดินทางกลับมาเมืองไทย ในหัวใจท่านก็มีความหวังเนาะ ว่ากลับมาก็คงจะได้ครองรักครองคู่กับผู้หญิงที่ท่านฮักก็คือนางสาวมาลัย พอถึงเรือเดินทางถึงประเทศไทย ก็รีบเดินทางไปหาผู้หญิงที่รัก แต่ปรากฏว่าพอไปเจอผู้หญิงที่ท่านฮักเนี่ย แทนที่ผู้หญิงคนเนี้ยจะดีใจ กลับทำหน้าเหมือนคนโดนผีหลอกอะนะครับ สาเหตุก็เนื่องจากว่าฝ่ายนางสาวมาลัยเนี่ยเข้าใจว่าท่านคงบ่กลับมาแล้วนะครับ คนเฮามันก็ต้อง move on ไปต่อเนาะ นางสาวมาลัยก็ <coughs> ได้แต่งงานกับผู้ชายอื่นไปละ ทีเนี้ยพอไปปู๊นก็ผิดหวัง ปิ๊กมาก็ผิดหวัง คนเฮาถ้าเป็นสมัยบ่าเดี่ยวอกหักซ้ำซ้อนนะ เปิ้นว่าเฮิร์ตเนาะ ท่านก็เดินทางไปแบบไร้จุดหมาย อันนี้ตำนานเขาเล่าว่าเนาะ เขาเล่าว่าท่านเดินทางไปถึงโรงเจแห่งหนึ่ง แล้วก็พลันได้ยินเสียงนะครับ เสียงลึกลับบ่เห็นตั๋ว บอกว่าเชิญท่านเซียนแปะโค้โพธิสัตว์เข้ามาบำเพ็ญธรรมอยู่ที่นี่เถอะ พอท่านได้ยินเสียงนะ ท่านก็เข้าไปปฏิบัติธรรม บริเวณที่ท่านได้ยินเสียงเนี่ยเป็นโรงเจเนาะ ก็คือเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของคนจีน เชื้อสายจีน ท่านก็บำเพ็ญธรรมอยู่ที่นี่ แล้วก็มีความเล่ากันมาเนาะ ความเชื่อนะครับว่า กลางคืนน่ะจะมีผู้วิเศษลึกลับเนี่ยมาคอยสอนวิชาความฮู้ สอนเรื่องหลักธรรมะให้ท่าน จ๋นท่านสามารถฝึกฝนพัฒนาจิตตัวเองจ๋นบรรลุถึงความวิเศษหรือคุณธรรมในตัวเองนะครับ เอาง่ายๆก็เหมือนว่ามีฤทธิ์เนาะนะครับ เวลาจาวบ้านเดือดร้อนก็จะมาพึ่งพาอาศัย ใผเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าใผโดนผีเข้าก็มาขอให้ท่านช่วยจัดการหื้อ ตำนานก็เล่าว่าเวลามีคนโดนผีเข้าเนี่ย เขาปามาหาท่าน ท่านจะทำการถือธงและกวัดแกว่งไปบนท้องฟ้าบนอากาศเนี่ย และบริเวณที่คนที่โดนผีเข้าเนี่ย มันเหมือนจะเป็นคล้ายๆ เหมือนกับเป็นกรงขึ้นมา ซึ่งสามารถที่จะแบบครอบงำ เป็นบาเรียครอบงำมา กับบริเวณคนที่โดนผีเข้า บ่สามารถที่จะดิ้นหลุดออกไปไหนได้ และหลังจากนั้นท่านก็จะทำการเทศน์สั่งสอนนะครับ ว่าหื้อฮู้ถึงบุญบาป ว่าก๋านไปเบียดเบียนคน ไปสิงร่างคนมันบ่ดี จ๋นสุดท้ายผีก็ยอมเข้าใจ๋เห็นถึงเรื่องของบาปกรรม ท่านก็จะอุทิศบุญแล้วก็หื้อวิญญาณตรงเนี้ยออกจากร่างผู้หญิงคนนี้ไป หรือคนที่โดนสิงออกไปนะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านเนี่ยได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ก็เล่าลือกันว่าบริเวณบ้านตลาดหัวตะเข้เนี่ย มันมีจระเข้ดุร้ายอยู่ตัวหนึ่ง คอยอาละวาดจับผู้คนไปกัดกิน แล้ววันนั้นมันมีเหตุการณ์คือมีเด็กจาวบ้านนะครับ ทำการเล่นน้ำอยู่ ทีนี้พอเล่นน้ำอยู่เนี่ย ปรากฏว่าจระเข้ตัวเนี้ยก็มาคาบเอาเด็กคนนี้ไป ป้อแม่พอฮู้ข่าวก็รีบไปแจ้งท่านเซียนแปะโค้วเพื่อมาช่วยเหลือ ซึ่งการช่วยเหลือเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาบ่ได้หวังว่าจะได้มาเป็นมีชีวิต เพราะโดนจระเข้คาบลงไปในน้ำเนาะ ดำหายไป เขาก็ขอแค่ว่าอย่างน้อยได้ศพกลับมา ท่านก็ปอทราบ ท่านก็ไปบริเวณที่มัน <coughs> ตรงแม่น้ำที่ว่าเขาว่าจระเข้คาบคนไป แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ว่าท่านก็ทำการบริกรรมคาถานะครับ อยู่สักแป๊บหนึ่ง อยู่ดีๆ เนี่ยจระเข้ก็โผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำพร้อมกับเด็ก แล้วตำนานก็เล่าว่านะครับ ท่านใช้เท้าเนี่ยแตะบนหัวจระเข้ และทันใดจระเข้ก็ยอมคายละอ่อนออก แต่ว่าที่มหัศจรรย์คือเขาว่าละอ่อนเนี่ยที่โดนจระเข้คาบไปกลับบ่เสียชีวิต ก็ยังมีชีวิตยังอู้ได้ยังอย่างอยู่นะครับ เรื่องชื่อเสียงท่านก็เลื่องลือระบือไกลไป ท่านก็อยู่ช่วยคนที่โรงเจเนาะนะครับ จนมาวันหนึ่งเนี่ย เมื่อท่านอายุประมาณ 26 ปี๋ ท่านรู้ด้วยญาณของท่านว่าท่านจะละสังขารนะครับ ท่านก็เลยบอกนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาคนใกล้ชิดท่านว่า หื้อไปทำการประกอบกล่องไม้ขึ้นมาหนึ่งกล่อง แล้วตั๋วท่านเนี่ยจะเข้าไปปฏิบัติธรรมในนี้เป็นเวลา 100 วัน ห้ามมีใครรบกวนครับ บอกว่าบ่ห้ามรบกวน บอกว่าจะมีเรื่องคอขาดบาดต๋าย ห้ามไปยุ่งโดยเด็ดขาด แล้วถ้าเกิดว่าพอครบ 100 วัน ค่อยเปิดกล่องออกดู ถ้าพบว่าท่านเสียชีวิตไปแล้ว ถ้าในกรณีที่ศพของท่านหรือสังขารร่างกายของท่านน่ะ มันเกิดการเน่าเสียนะครับ หื้อดำเนินการก็คือหื้อเอาไปเผา และบำเพ็ญกุศลทางด้านศาสนา แต่ว่าถ้าหากว่าเปิดออกมาแล้วสังขารร่างกายท่านบ่เน่าบ่เสียต่างๆ นะครับ ก็หื้อพิจารณากันเองว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อ หลังจากนั้นท่านก็เข้าไปบำเพ็ญอยู่ในปฏิบัติอยู่ในกล่องไม้ที่ว่านะครับ พอจะครบ 100 วันเนี่ย เขาว่าวันก่อนที่ครบ 100 วันเนี่ย เกิดปรากฏการณ์รุนแรงทางธรรมชาติ มีฝนตกฟ้าฮ้องคึกคะนองนะครับ เสียงดังโครมครามมาก ซึ่งบ่เกยเกิดในบริเวณนี้นะครับ พอรุ่งเช้ามาก็คือครบ 100 วัน ทางลูกศิษย์ลูกหาก็ได้มีการเปิดกล่องนี้ออกมา ปรากฏว่าท่านได้เสียชีวิตไปละ แต่เสียชีวิตอยู่ในท่านั่งสมาธินะครับ โดยสังขารร่างกายท่านบ่เน่าบ่เปื่อยนะครับ หมู่ลูกศิษย์ลูกหาก็คิดการว่า เอ๊ะ เฮาจะเยียะใดดีกับสังขารท่าน <coughs> ก็เลยว่า เอาอี้ <coughs> เฮาเก็บสังขารท่านไว้ดีกว่า ก็เลยมีการเชิญซินแสมานะครับ ซินแสก็มาทำพิธีหื้อ แล้วก็มีการใช้นะครับ ในเรื่องของเปิ้นว่าผงธูป เอาผงธูปเนี่ยพอกบริเวณสังขารร่างกายของท่านนะครับ ซึ่งรูปที่เราเห็นนะ อันนี้คือรูปที่เปิ้นว่า เขามีความเชื่อว่าเป็นรูปร่างของร่างจริงของท่าน จะอยู่ภายในตรงนี้นะครับ เอาผงธูปเนี่ยพอกทับทั้งตั๋วทั้งหน้าต่างทั้งเสื้อผ้า แล้วก็ทำการปิดทองคำทับอีกทีหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นร่างทองเนาะ นะครับ แล้วก็ประดิษฐานร่างท่านไว้ตี้โรงเจ ฮะเฮ่งตั๋วนะครับ ฮะเฮ่งตั๋วที่กรุงเทพฯ นะครับ ก็ท่านก็ได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้านนะครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ แต่ก็เขาเล่าว่าก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตน่ะ ท่านเคยบอกไว้ว่า หลังจากท่านเสียชีวิตไปเนี่ย จะเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่รุนแรงที่บริเวณตลาดหัวตะเข้ คือชาวบ้านเนี่ยระมัดระวังให้ดี
ไหม้เหรอ
ซึ่งก็เกิดเพลิงไหม้จริงๆ แล้วก็ไฟไหม้เนี่ยก็ลุกลามมาถึงโฮงเจนี่เลย ถึงขนาดว่าโฮงเจก็ได้รับไฟไหม้เสียหาย ซึ่งระหว่างที่ไฟไหม้กำลังลุกลามเนี่ย ก็มีอาแปะท่านหนึ่งเนาะ ที่ว่าเป็นคนดูแลโรงเจหรือศาลเจ้าเนี่ย ก็ฝ่านะครับ เสี่ยงชีวิตฝ่าเข้าไปในกองเพลิงเพื่อไปอุ้มร่างทองท่านออกมา
อ๋อ อุ้มยกนี่ไปเลยอะ
ใช่ครับ เอาออกมา แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปอีกประมาณ 4-5 ปี๋เนาะ ก็มีการรวบรวมในเรื่องของทุนทรัพย์ แล้วก็มีการ
อ๋อ สร้างใหม่
สร้างโรงเจใหม่ ก็เอาร่างของท่านไปประดิษฐานไว้ แล้วก็มีเรื่องเล่าว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่ร่างท่านอะถูกขโมยออกไป หายไปนะครับ แล้วก็ปิ๊กเข้ามา ก็มีคนเอากลับมาคืนมานะครับ แล้วก็ในส่วนของท่านเซียนแปะโค้วเนี่ยนะครับ ก็มีการไปกราบไหว้บูชา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปขอในเรื่องของโชคลาภ ขอในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ขอในเรื่องของธุรกิจ แต่เรื่องหนึ่งที่คนที่นับถือท่านเซียนแปะโค้วจะแบบไปขอกัน ก็คือในเรื่องของความรัก
อ๋อ
เพราะว่าจากที่เราฟังตำนานชีวประวัติของท่านเนี่ย
คือไปขอนี่บ่ได้แน่นอน
ท่านก็เคยผิดหวังจากตรงนี้นะครับ มันอาจจะบ่ค่อยเหมาะสมกับในการขอพรตรงนี้ ก็เลยอาจจะขอพรในด้านอื่นๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าท่านเซียนแปะโค้วนะครับ จะได้สิ้นชีวิตนะครับ มาหลายปี๋มากแล้ว แต่ว่าคุณธรรมความดีก็ยังเป็นที่รู้จัก เป็นที่จดจำ คนยังกราบไหว้นะครับ โดยท่านเสียชีวิตเนี่ยก็คือประมาณปี๋ พ.ศ. 2448
2448
ช่วงรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ แล้วก็ความคุณธรรมของท่านก็เป็นที่เลื่องลือ ถึงขนาดมีคนนำไปกราบทูลนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็เลยพระราชทานนามหื้อว่าเป็นเซียนแปะโค้วเซี่ยงหงี่
อ๋อ นี่ ร.5 ท่านพระราชทาน
ใช่ครับ เป็นนามหื้อนะครับ แล้วก็ได้รับการบูชากราบไหว้มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการกราบไหว้เซียนแปะโค้เนี่ย จะมีสถานที่ที่คนจะไปกราบไหว้อยู่สองที่
ที่ไหนครับ
ที่หนึ่งก็คือโรงเจฮะเฮ่งตั๊ว
ที่เปิ้นประจ๋ำเปิ้นนะ
ใช่ครับ ที่ว่ามีสังขารร่างท่านอยู่ กับอีกที่หนึ่งก็คือที่มูลนิธิเซียนแปะโค้
อันนี้มีที่ไหนครับ
ก็อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับ
อ๋อ เขาอยู่ใกล้ๆ กันนะ
ใกล้ๆ กันนะครับ แต่ว่าบ่ได้ใกล้ชิดถึงขนาดแบบติดๆ กันเลยเนาะ ก็อยู่ในละแวกเดียวกัน ซึ่งก็ถ้าเกิดว่ามีใครที่ได้เดินทางไปบริเวณนั้นก็สะดวกตรงไหนก็ไปไหว้กัน แต่โดยส่วนใหญ่เขาก็จะไปไหว้ที่ศาลเจ้า
ที่มีองค์
ใช่ เพราะว่ามันจะมีความเชื่อ แต่อย่างที่เฮาอู้กั๋นไปตะกี้ว่า ผมลืมเล่าไปนิดนึง ถ้าดูดีๆ นะครับ ร่างท่านเซียนแปะโค้เนี่ยจะค้อมตั๋วลงไปข้างหน้า
เพราะว่า
มันมีที่มาอยู่นะครับ ที่มาเนี่ยคือหลังจากที่ท่านบรรลุถึงความเป็นเซียนที่เขาว่าเนาะ ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ทางบ้านกับท่านก็ขาดการติดต่อไป แม่ท่านก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ น้าชายของท่านมา แล้วก็มาบอกว่า มาสืบหาข่าวนะครับ สืบหาข่าวก็คือว่า เอ๊ะ ท่านยังดีเป็นต๋ายร้ายดียังอยู่ก่อ ก็ปรากฏว่าทางน้าชายเนี่ยนะครับ ก็ได้ข่าวว่าท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าก็เสียชีวิตบ่พอเนี่ยยังบรรลุถึงความเป็นเซียนอะ น้าชายพอได้ทราบก็รีบดันด้นตามหามาถึงโฮงเจเนี่ย ก็ปรากฏว่ามาเจอร่างของท่านเซียนแปะโค้น่ะนะครับ ที่เราเห็นน่ะ นั่งอยู่ แต่ว่าแต่เดิมเนี่ยเขาว่าร่างท่านจะนั่งหลังตรง
นั่งตรง
แต่พอมาเห็นร่างหลานชายเนี่ย ปรากฏว่าน้าชายก็เข้าไปชี้นิ้ว ชี้ต่อเข้าไปในรูปกายร่างทองของท่านเนี่ย แล้วก็ต่อว่าว่าท่านเนี่ยใจดำเนี่ย ตัดช่องน้อยแต่พอตั๋วไปสบาย ไปดีสบาย ไปมีความสุข ไปบรรลุเป็นเซียน ปล่อยหื้อญาติพี่น้อง ปล่อยหื้อแม่ยังตกระกำลำบากอยู่ ทันใดนั้นเขาก็เล่าออกมาเนาะว่า ร่างทองของท่านเซียนแปะโค้ที่นั่งตรงๆ เนี่ย ก็ค่อยๆ ก้มโน้มตั๋วมาข้างหน้า เหมือนกับว่าท่านน้อมรับความผิดที่น้าชายท่านได้ต่อว่า พอน้าชายท่านเห็นร่างท่านก้มลงข้างหน้าเนี่ย ก็เกิดความตกใจ เพราะอยู่ดีนั่งตรงแล้วเอาอยู่ดีก้มลงมาอ่ะนะครับ ก็ถึงขนาดว่าหนีออกจากศาลเจ้าไปเลย
กั๋ว
นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าใครมีโอกาสไปที่ศาลเจ้าจะเห็นนะครับ เวลามองมุมด้านข้างเนี่ยจะเห็นอย่างชัดเจนว่าร่างท่านมีการโน้มตั๋วไปข้างหน้าจริงนะครับ ซึ่งทุกวันเนี่ยนะครับก็ยังเก็บไว้ที่ประดิษฐานอยู่ที่โรงเจฮะเฮ่งตั๊วนะครับ ถ้ามีโอกาสใครเดินทางไปกรุงเทพฯ ก็ไปแวะได้นะครับ เพื่อจะได้ไปเป็นสถานที่สายมูอีกที่หนึ่งที่ได้ไปกราบไหว้ขอพรนะครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการสร้างคุณงามความดีนะครับ เรื่องราวนะครับ ตำนานเกี่ยวกับเซียนแปะโค้แห่งนะครับ บ้านหัวตะเข้ก็มีเพียงแค่นี้ครับวันนี้
ครับท่านผู้ชมครับ ก็เซียนแปะโค้นะครับ ก็อยู่กรุงเทพฯ เนาะ หัวตะพาน
ลาดกระบังนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นตำนานที่บ่นานนักนะครับ ครับ เพราะว่ามันนะ 2448 นะครับเนาะ
ก็ประมาณหลักร้อยกว่าปี๋นิดๆ ประมาณนี้
ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ในอินเทอร์เน็ตมีเนาะ
มี มีครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับ ครับผม แล้วก็ท่านไหนสนใจนะครับ อันนี้เป็นเซียนของไทย เป็นคนจีนแต่มาอยู่ไทย
เป็นคนจีนแต่มาปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรมในประเทศไทย
ถือว่าเป็นเซียนของไทย
ก็ต้องตีว่าท่านอยู่เมืองไทยก็ต้องไทย
เนาะ บรรลุที่ไทยนะครับ
นะครับ
ครับ ใครมีสนใจเรื่องไหนแหมนะครับ ครับ ก็ติดต่ออินบ็อกซ์มาทางหลังทางหน้าได้หมดนะครับผม สุดท้ายนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเรื่องเล่าเอาม่วนของเรานะครับ
นะครับ
มีอะหยังก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
ครับ
มีอยากได้ของรางวัลหรือไอ้ปี่เซียะนี่งามดี ใค่ได้
อันนี้ใค่ได้เดี๋ยวผมจะบอกแหล่งบูชาเนาะนะครับ
เนี่ยก็บอก
ของบางอย่างเนี่ยอย่างที่ว่าถ้าเราบูชาด้วยตัวเองเราจะมีความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของนะครับ
ครับ ก็ท่านผู้ชมก็มีอะหยังก็บอกกันมานะครับ เฮาก็จะตอบกลับไป หรือว่ามีอะหยังเฮาก็จะมาอู้กันในรายการนะครับ แล้วก็มานานนี้นะครับ รายการเฮาก็อาจจะมีการไลฟ์สดนะครับ อาจจะมีการไลฟ์สดเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ว่างก็เข้ามาติดตามดูการไลฟ์สดของเฮาได้นะครับ ตอนนี้กำลังวางแผนกันอยู่นะครับ เมื่อใดก็จะบอกกำนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงานเรื่องเล่าเอาม่วนและอาจารย์เฉลิมพงศ์ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ